สบายดี สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพบกับเฮาคือเก่าจ้า ตอนนี้เฮาก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนายามแลง <laughs> อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเลาะทุ่งนา <laughs> เลาะทุ่งนา ย่างเบิ่งธรรมชาติทุ่งนายามแลง เขียว ข้าวเขียวงามๆ กันเนาะทุกคน แต่เฮาตอนนี้เฮาก็สิไปเกือปลานำ เกือปลานิลที่เฮาเอามาเลี้ยงนี่แหละเนาะทุกคน แล้วก็สิไปเก็บมะเขือมาไปกินข้าวตอนแลงนำเนาะ นี่จ้า เดี๋ยวพาไปย่างชมบรรยากาศกลางทุ่งนานำ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิไปเอาหลานก่อนเนาะ เพราะว่าหลานสิไปนำ <laughs> เดี๋ยวเฮาไปชมกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ขอบใจทุกคนหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชม แล้วก็เข้ามาติดตามเนาะ ตอนนี้เฮาก็เกือปลา เกือปลากันเด้อทุกคนเด้อ อู้ น้องไส้ น้องไส้เอาไม้แช่น้ำไว้ <laughs> เอาไปเฮ็ดคอกหมู เดี๋ยวเนาะ เฮามาเกือปลา เกือปลา
ไม่ใช่บ่เด้อ
หัวลงมือหันหน่อย
ไม่ ไม่
โอ้ กินไวเป็นไว <laughs> กินไวเป็นไวพุ่นทุกคน ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มกันอยู่พู้นนี่เนาะ เนาะ ห้วยไปวันพู้นนี่บ่หันหน่อยพู้น มันแจพุ่น เออ โย่ ปลาหลายเนาะนางเนาะ น้ำ นี่เกือปลา เดี๋ยวเฮาสิเก็บเอาผักเกษตรไปกินกับก้อยซี้น มื้อนี้เฮ็ดก้อยซี้นกินทุกคน โอ้ พู้น ปลาตัวใหญ่มันโดดอยู่พู้นนี่นะ ไปใส่ สักคำสิไปใส่เด้พู้นนะ เกือปลากันเนาะ ผักเกษตรก็เป็นได้หลายทุกคน พู้นอยู่พู้นก็ อยู่พู้นก็พุ่มหนึ่ง <laughs> อยู่นี่อีก แล้วก็อยู่พู้นอีก <laughs> เป็นได้หลาย เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บเอา เก็บเอาผักเกษตรไปกินหน่อยนังเนาะ นี่ เดี๋ยวไปเก็บมะเขือนำ นี่จ้า พู้นปลา ปลาใหญ่ลอยน้ำต้มเต็มต้มเต็มอยู่พู้นเนาะนางเนาะ โห อีกหน่อยให้มันอิ่ม
โอ้ ตัวใหญ่เลย
มันโดดขึ้นมากินอีหยังเด้
มันโดดขึ้น
บ้านอีกตี้ บ้านอีกมันก็ขึ้นมาอีก เด้
มันบ่อิ่ม
เด้ มันบ่ทันอิ่ม <laughs> แต่สิลงไปยังจะบ่ย้านตกน้ำบ่ โอ้ โหลดอีกแล้วปลาทางนั้น เอาทุกคน เกียร์ดูเกียร์ร้านเนี่ย บัดนี้ไป เกียร์ร้านเนี่ยนะ กอดดีๆ กอดคอซะดีๆ กอดดีๆ มันสิตก กอดดีๆ กอดแน่นๆ <laughs> กอดบ่แน่นตกตายนะ <laughs> ใช่ ใช่ ยันใต้คือกันเนาะ ยันใต้คือกันเนาะ กอดแน่นๆ เด้อ คำว่าอย่าตกตายเด้อ เออ กอดแน่นหั่นแหละ จะก็กอดซะแน่นๆ ตี้กอดคอพี่ตี้ เอ้า มาเฮาเฮานะ มาเฮาเฮา ใช่ มาเฮา เกียร์เอาปวดแขนเนี่ย บ่ย่างเอง อึบ โอ้ย กอดดีๆ เด้อ <laughs> กอดดีๆเด้อ หมาไล่เຮົາກະແລ່ນໄດ້ນີ້. <laughs> ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຕົ້ນມະເຂືອຂອງເຮົາຫັ້ນເດ້. ກົ້ມເບິ່ງ ກົ້ມເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ມັນຈັ່ງເຫັນ. ຫ່ຽວແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເອົາວ່າຝົນກໍບໍ່ຕົກມາໃສ່. ຫັ້ນເດ້ໝາກ ມັນແກ່ຕິ ມັນບໍ່ມີນ້ຳ ມັນກໍຫ່ຽວ ມັນກໍແກ່. ນີ້ ແກ່ຫັ້ນເນາະນາງເນາະ. ທົ່ງນາຍາມນີ້ກະເບິ່ງງາມດີເນາະ <laughs> ຄົນ. ປຸຍ ປຸຍ <laughs> ຍິ້ມກ່ອນ. ປຸຍ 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 ໄປຍັງ? ໂອ້ ໄປເບິ່ງອີແມ່ໂກະເກືອໝູ ປາພຸ້ນ ອີແມ່ໂກະມາເກືອໝູແຫຼະ. ນີ້ຈ້າທຸກຄົນ ບັນຍາກາດທົ່ງນາຍາມແລງ. <laughs> ບໍ່ມີວຽກ ພາກັນມາຫາຍ່າງເດາະຫຼິ້ນທົ່ງນາກັນເນາະ. ຫັ້ນເດ ຍ່າງນຳສາວນ້ອຍຕິ ສາວນ້ອຍຍ່າງໄປລະ. ຈ້າ. ເຮີ ໄປຕິ ຍ່າງຕິ ຍ່າງນຳສາວນ້ອຍພຸ້ນ ໄປແລ້ວສາວນ້ອຍ. ນີ້ຈ້າທຸກຄົນ ບັນຍາກາດຍາມແລງ <laughs> ພາທຸກຄົນຍ່າງເດາະທົ່ງນາ. ເຂົ້າກະຂຽວງາມ ແຕ່ວ່ານ້ຳກະເບິດແລ້ວເດີ້ ຈັກຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ພໍຄືຊິໂປມນ້ຳໃສ່ຫັ້ນແຫຼະ. <laughs> ລົງໄຮ່ນາແລ້ວ ລົງໄຮ່ນາແລ້ວຈ້າ. ໂອ້ຍ ນ້ຳ <laughs> ເກັບບັກເຂືອໄຫຼທຸກຄົນ ບັກເຂືອໄຫຼແລ້ວ. ໜ້ອຍໄລ່ເປັດໄດ້ຫັ້ນ ນາງລົງຕະກ້າໄດ້ຫັ້ນ. ເປັດກໍລົງຕະກ້າເຮົາເນາະນາງເນາະ. ໃຫ້ເປັດບໍ່? ເຮີ້ຍ ໃຫ້ເປັດບໍ່? ຍ່າງເມືອກັນເນາະທຸກຄົນເດີ. ໂອ້ຍ ອາກາດກໍຮ້ອນໆ ອາກາດຮ້ອນໆເນາະທຸກຄົນເດີ. ດີແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ຍາມແລງ ສ່ຳ 5-6 ໂມງສ່ຳນີ້ ໂອເຄ ບໍ່ຮ້ອນປານໃດ. ມື້ນີ້ຮ້ອນແຕ່ເຊົ້າໆພຸ້ນ. ໜ້ອຍໄລ່ເປັດ ໜ້ອຍໄລ່ເປັດ. ໝູກິນຮຳເດີ ໝູເດີ ໜັງມັນຈະໃຫຍ່ໄວໆ ຟ້າວຂາຍນີ້ນະ. <laughs> ກິນຮຳໄວໆເດີ ໃຫຍ່ໄວໆ ຟ້າວຂາຍເດີນາງເນາະ. ຈ້າ ເຮັດເຮືອນໃຫ້ຢ່າງດີ <laughs> ເຮັດເຮືອນໃຫ້ຢ່າງດີໝູເຮົາ ນີ້. ແມ່ໂກລະຕັກເອົາຂີ້ແກບມາໃຫ້ໝູໄວ້ນະ. <laughs> ນັ້ນຊິຕັກເອົາໄປເຮັດຫຍັງ? ແມ່ເອົາໄປເຮັດຫຍັງຫັ້ນ? ຊິເອົາ ຄືຊິເອົາໄປເກືອປາ ໄປເກືອປາຈະໄດ້ ນັ້ນນະເນາະ ເອົາໄປເກືອປາ. ນີ້ ໂອ້ຍ ໂອ້ ໄດ້ຈະໄປໃສ່ກ່ອງອັນນັ້ນເນາະ ກ່ອງຖ່ານເນາະ ຖ່ານເນາະ ໄໝ ບໍ່ລົງ ມັນຊິຢຽບນ້ຳ. ແມ່ອອກໄປເບິ່ງອີແມ່ໂກະເນາະ ຊຸມຖ່ານນີ້ນາງນອນ ອີແມ່ໂກະລາວເຜົາຖ່ານກັນເດີທຸກຄົນ. ນີ້ ກອງຖ່ານລາວຢູ່ນອກພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ກອງຖ່ານອີແມ່ໂກະ ເຫັນບໍ່?
ใส่โกะ บรรยากาศก็เขียวงามดี <laughs> จ้า อันนี้ไฮ่ตัวนี้เป็นตะกร้าที่เฮาตกมื้อนั้นเนาะทุกคน เริ่มเขียวขึ้นนะ ตะกร้าที่เฮาตกไปมื้อนั้น อันนี้ก็จะเป็นกองถ่านของอีเมคือเก่า <laughs> อีเมละหมอ เราสุมนี่ ได้หลายเติบแล้วเนาะทุกคน ทางในก็จะเป็นคอกหมูของเฮานั่นเองนะ คอกหมูอีพ่อละย้ายออกมาแต่คอกอยู่ในเนี่ยเนาะทุกคน เอามาไว้ ย้ายมาไว้หลังโฮงสี อ้อมไว้จนฮอดพุ้นเด้อ อ้อมไว้เลย บ่ให้มันออก ให้มันย่างเล่นอยู่ในหั้นเลยเนาะ <laughs> นี่จ้า นี่ก็จะเป็นกองฟืนที่เฮาตัดเอากกตะแบงตอนนั้นแหละเนาะทุกคน เอามากองไว้สุมถ่าน นี่จ้า สุมบ่ทันเบิดดอก มื้อหน้า มื้อหน้าบ่
มื้อหน้า
มื้อหน้าสิได้อยู่เฮือนเฮานี่แหละ ไปใส่ โอ้ ไปเบิ่งอีเมโกะแล้วหมอถ่านเนาะ เอ้ย เมโกะเอ้ย หมอถ่านบ่ เมโกะเอ้ย หมอถ่าน นี่ เมโกะเอ้ย แล้วหมอถ่าน เนี่ย ตัวนี้ก็หลายๆ เติบเลยเนาะทุกคน นี่ <laughs> นั่งเบิ่งเมโกะแล้วหมอถ่านเนาะ ตอนนี้เมโกะก็กำลังหมอถ่านอยู่ <laughs> เมโกะกำลังหมอถ่านอยู่เนาะนางเนาะ
ไป
ไปซะได
ไป
ไป ไปสิได้บอกเข้าไปเด้อ <laughs> ใช่ <laughs> มาพี้นะ จ้า นั่ง <laughs> เบิ่ง นั่งเบิ่งซื่อๆ แล้วทุกคน อีแม่ละหมอถ่าน หมอดแล้วเด้ เพราะว่ามันไหม้กะไหม้บ่ทันได้เนาะ แล้วเอาขี้แกบมาใส่เรียบร้อย หมอดแล้วแล้วเรียบร้อย เอาหยังอีกบ่ <laughs> กวาดขี้แกบถมเนาะ ก็ว่า ปาให้มันไหม้อันเบิดจั่งมาหมอดบาดเดียว มันไหม้บ่ทันเบิด แล้วหมอดน้อยหนึ่งเบิ่งหนึ่งนี่ <laughs> จ้า ยามแลงเฮาก็บ่มีหยังเฮ็ดหลายแล้วเนาะทุกคน ส่ำนี้แหละ เวียกเฮือนเวียกซาน <laughs> มื้อใดสีข้าวแล้วไวกะบ่มีหยังเฮ็ด เฮือนซานกะ ช่วงนี้มันกะค่ำ ค่ำช้าแน่เนาะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเกือบสิเข้า 6 โมงนี่แหละ แต่ว่าบ่ทันมืด คันช่วงมันค่ำไวๆ หั่น เฮ็ดอิหยังนำก็บ่ทัน <laughs> มันค่ำก่อน จ้า กองถ่านเฮาเอง นั่นก็เป็นทุ่งนา <laughs> บรรยากาศดีดีเนาะทุกคน <laughs> ตอนนี้หลานก็แล่นดินกองเฟืองอยู่เนาะทุกคน ข้อยย้านเพิ่น <laughs> แล่นก่ายอยู่ แล่นก่ายลงไปไฮ่นาเด้อ ระวังเด้อ เอาแล่นไหม แล่นไหมให้สาวเบิ่งแหน่ แล่นไหม เอาไปแล้ว เอาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอ้ย